วิธี ทำให้วัวกินขี้เค้กปาล์มนะครับ ครั้งแรกมันจะไม่กินนะครับ มันจะดมแล้วเฉยๆนะครับนี่ผมถือมาในมือ เลียดปากมันเลยครับ จุกปากมันเลยครับโอ้มันเลียใหญ่ ฮะ เลียใหญ่เลยครับ เอา หมามาแย่งไปนะครับ เหลือนิดเดียวติดมืออยู่ เลียหมดเลยนะครับที่ติดอยู่ข้างปาก